โอ้โหพระเจ้าเหมือนอยู่ในโรงหนังเลยเหมือนไปดูคอนเสิร์ตเลย อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละที่เราถามหามันนาน สวัสดีครับ วันนี้J9เราจะขอนำเสนอสินค้าใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นลำโพง รุ่นล่าสุดที่เข้ามายังร้านของเรานะครับยี่ห้อ W-King รุ่น K3 ซึ่งลำโพงตัวนี้นะครับประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะโอเคใช้งานได้ดีเยี่ยมทนถึกใช้งานได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าคุณจะไปเทศกาล ไปงานบุญไปงานวัด ไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวกับแฟนไปเที่ยวกับกิ๊ก สามารถเปิดได้หมดซึ่งตัวนี้ลูกเล่นก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ สามารถปรับเสียงเบสกับเสียงกลองได้ถึง10ระดับ ไอ้10ระดับนี้มันดียังไงคือปกติลำโพงทั่วไปนะครับมันเปิดออกมามันจะ set auto เลยไม่ว่าคุณจะเปิดหนังเปิดเพลงเปิดยังไงมันก็จะได้เสียงเดิมแต่ว่าถ้าที่กับตัวนี้นะครับมันสามารถปรับเบสให้เสียงดังได้เหมือนคุณอยู่ในโรงหนังจริงๆเหมือนคุณไปดูคอนเสิร์ตจริงๆและเราก็จะมาดูฟังก์ชันหลักๆของมันอีกครับตัวนี้สามารถ บันทึก record ได้ถามว่าบันทึกยังไง รุ่นนี้จะมีไมค์แถมให้นะครับเป็นไมค์ตัวนี้ ซึ่งคุณสามารถบันทึกแล้วก็มาเล่นเพลงที่คุณอัดย้อนหลังได้ โดยสามารถควบคุมได้โดยรีโมทคอนโทรล ตัวนี้จะเป็นรุ่นไม่กี่ตัวนะครับที่จะมีรีโมทมาให้ซึ่งตัวนี้รีโมทมันสามารถสั่งเปิดปิดได้ เล่นเพลงจาก MP3 ได้เล่นเพลงจากแฟลชไดรฟ์ได้ สั่งบันทึก record ปรับ EQ EQ คืออะไร EQ ก็คือเหมือนคุณปรับเสียงแล้ว คุณจะเล่นให้เสียงมันไหลเดี๋ยวเราทดสอบไปดู ปกติเราพูดลำโพงทั่วไปจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราปรับ EQ เสียงออกจะประมาณนี้ Hello นั่นไง เอาง่ายๆก็เหมือนเสียงประมาณคุณพูดที่ หน้าผา มันก็จะสะท้อนออกไปเหมือนเสียงไหลเหมือนนักร้องเสียงทองที่คุณดูตามทีวีเพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเราจะมาเปิดทีละอย่างกัน อย่างแรกเราเปิดด้วยการเปิดเพลง โอเคเดี๋ยวเรามาดูฟังเรื่องของเวอร์ชันฟังเพลงก่อน ปกติเราฟังเพลงเสียงมันก็จะออกประมาณเนี้ย ทุ่มๆทั่วไป เป็นเสียงมาตรฐานซึ่งลำโพงทุกตัวก็จะอยู่ประมาณนี้แต่สำหรับตัว K3 ตัวนี้ เราจะมา test การปรับเสียงกลองคุณสังเกตถึงความแตกต่างนะครับ ซึ่งเสียงกลองตัวนี้มันสามารถปรับได้ถึง10ระดับ มันจะมีคล้ายๆว่าเป็นมิติของการเสียงกลองเข้ามา เสียงมันก็ขึ้นประมาณหนึ่ง เห็นไหม นี่คือไม่ปรับ นี่คือปรับ ต่อไปเรามาดูเวอร์ชั่นปรับเสียงเบสเสียงเบสตัวนี้ก็ปรับได้10ระดับเหมือนกัน โอ้โหพระเจ้าเหมือนอยู่ในโรงหนังเลยเหมือนไปดูคอนเสิร์ตเลย อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละที่เราถามหามันนาน น้ำตาจะไหลเสียงมันดีจริงๆต่อไปเรามาดูเวลาเราจะเข้าโรงหนัง เดี๋ยวขอเปิดหนังให้ก่อนคุณจะเห็นถึงความแตกต่างว่าระหว่างคุณฟังเสียงหนังธรรมดากับเสียงหนังด้วยลำโพง K3 ตัวนี้ คุณภาพมันจะขนาดไหน เอาหนังใหม่ๆเลยนะเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง J9 Theater ขอนำเสนอ มิติใหม่ของการดูภาพยนตร์ในครัว ปกติคุณดูหนังที่บ้านด้วยลำโพงปกติทั่วไปเสียงก็อยู่ประมาณเนี้ย อืมครึมครึมบางทีดูไปก็ขัดใจบ้าง แต่ถ้าคุณด้วยดูลำโพง K3 ที่สามารถปรับเบสปรับเสียงได้ถึง10ระดับเดี๋ยวเราจะปรับให้ดู
We're going to give you an even closer look at our Mosasaurus.
นี่คือเสียงที่ปรับแล้วคุณเห็นถึงความแตกต่างของมัน คุณจะมีมันมีมิติ เหมือนไปดูในโรงของ IMAX เสียงสุดยอดมาก ฟังเสียงนี่ครับ คุณเคยเจอลำโพงตัวไหนที่ทำได้ขนาดนี้ไหมไม่มีเลย และสุดท้ายฟังก์ชันที่ทุกคนต้องการที่เรานำเสนอตั้งแต่แรกเมื่อคุณไปงานไม่ว่าจะงานอะไร แล้วคุณมีอารมณ์ศิลปินในหัวใจ ตัวไมค์นี้สามารถทำให้คุณกลายเป็นนักร้องเสียงทองได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตอนที่เรายังไม่เปิดไมค์เสียงเพลงก็จะเป็นปกติแต่เวลาเราจะร้องเพลงเหมือนท่อนนี้มันโดนใจจังเลย เราแค่เปิดไมค์ ขยับใส่ปาก ก็จะเป็นประมาณนี้ มีความหมายอะไร ทำไมถึงการหัวใจเธอ ดึงก็ถึงทำไม ไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น นี่คือเสียงธรรมดาแต่ถ้าคุณอยากให้มันพิเศษคุณเล่น EQ กูยังยงไปที่ทำไม ไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น และนี่ก็คือสเปคคร่าวๆลูกเล่นคร่าวๆของสินค้าใหม่ของ J9 นะครับซึ่งลูกค้าสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้าน J9 ทุกสาขา หรือถ้าไม่สะดวกติดต่อที่ช่องทางนี้เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ วันนี้ J9 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ